เป็นวัตถุประสงค์ของ Walking Street ที่พี่ได้เรียนไปแล้วนะครับว่าเราอยากจะส่งเสริมศิลปะ
ค่ะ
ในทุกๆด้านแล้วบังเอิญว่าเรายังไม่เคยจัดงานด้าน
ค่ะ
painting งานถ่ายรูปซึ่งจริงแล้วส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนชอบงานดูงานศิลปะด้านนี้อยู่แล้วแล้วก็ทีมงานผู้จัดเนี่ยได้มานำเสนอว่าอยากจะมาจัดตรงนี้โดยเรามีบุคลากรที่มีความสามารถอย่างเช่นคณาจารย์ในม.บูรพานะครับมีคณะศิลปกรรมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยที่มีความสามารถที่อยู่ในท้องถิ่นเราอยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะส่งเสริมตรงนี้เนื่องใช่ไหมอย่างที่บอกว่าเรามีบุคลากรที่มีความสามารถ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มีสถานที่ที่เหมาะสมแล้วก็มีคอนเซปต์งานวัตถุประสงค์ของ
ค่ะ
Walking Street เนี่ยชัดเจนอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเราจะจัดตรงนี้ขึ้นมา
อ
แล้วก็อย่างที่บอืกว่ารูปพวกนี้แล้วก็เป็นสมบัติของเทศบาลคนที่ได้รางวัลเนี่ยก็จะมีความภูมิใจด้วยว่าตรงนี้ก็เป็นความภูมิใจของคนพื้นที่หรือว่าคนนอกพื้นที่ที่มีส่วนเสริมให้ส่งเสริมงานศิลปะแล้วเทศบาลก็นำภาพเหล่านี้ศิลปะเหล่านี้ไปใช้ต่อในอนาคตเป็นการส่งเสริมให้ทุกคนมีคนที่สนใจศิลปะเนี่ยมีกำลังใจที่ดีขึ้นแล้วก็เผยแพร่งานนี้เพื่อให้คนอื่นที่มีความสนใจได้พัฒนาต่อไป
ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะสำหรับคอนเซปต์ของเรานั่นก็คือมนต์เสน่ห์บางแสนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราปีหน้าล่ะคะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะจะมีเกิดขึ้นอีกไหมอะคะ
มีแน่นอนแต่ว่าเราอุบไว้ก่อนปีหน้าเนี่ยเราจะอาจจะเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ก็ได้หรืออาจจะใช้คอนเซ็ปต์เดิมก็ได้ตรงนี้เราขอศึกษาแล้วก็ขออุบไว้ก่อนนะครับคือเรามีแน่นอนแต่ว่ายังตอบไม่ได้ว่าเราจะจัดในรูปแบบอะไรอาจจะมีงานประติมากรรมก็ได้งานปั้นงานเซรามิกหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเราจะต้องไปดูว่า
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ จะมีเพิ่มเติมไหม
บุคลากร ในเขตของเราเนี่ยมีความสนใจในด้านไหนเป็นพิเศษแล้วเราก็จะเอาตรงนี้ดึงออกมาเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาชื่นชม
ค่ะ เอาละค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ท่านนายกค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังติดตามรับชมรายการของเราอยู่ค่ะ
ครับก็อย่างที่กล่าววัตถุประสงค์นะครับไปแล้วว่าเราทาง Walking Street เนี่ยนอกจากว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วแหล่งทานอาหารแล้วนะครับก็จะเป็นแหล่งที่สนับสนุนศิลปะในทุกๆด้านก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับที่มีญาติพี่น้องหรือตัวท่านเองมีความสนใจด้านศิลปะเนี่ยอยากจะให้ติดต่อมาที่เทศบาลเมืองแสนสุขนะครับหรือว่ามาที่ Walking Street เองก็ได้นะครับมาติดต่อทางผู้จัดเนี่ยแล้วก็นำเสนอโครงการเข้ามาว่ามีความสนใจในด้านใดเราจะเก็บเป็นข้อมูลนะครับหรือจะมาขอโชว์งานศิลปะอะไรเราก็ยินดีที่ว่าเราจะได้นำผลงานของท่านที่มีความน่าสนใจเนี่ยมาจัดแสดงในบริเวณ Walking Street เพื่อเพิ่มศักยภาพในการจัดงานของเราเนี่ยไม่ให้แพ้ที่อื่นอย่างหัวหินเชียงใหม่เนี่ยเขาก็มีแล้วเราก็ต้องส่งเสริมตรงนี้นะครับต่อไปในอนาคต
อืม ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนที่มีความชื่นชอบในศิลปะนะครับได้เข้ามาแสดงออกที่ดีแล้วก็เราก็สนับสนุนเต็มที่นะครับก็เชิญชวนพี่น้องทุกคนครับ
ค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขค่ะกับท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มนะคะที่สละเวลาค่ะแล้วก็ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการสวัสดีบางแสนค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาในช่วงแรกแล้วนะครับใช่ไหมครับน้องโจน
ค่ะพี่แม็กกี้คะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่แล้วไปพบกับสรุปความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ครับผม
สวัสดี บางแสน
มิ้น ไปทะเลกัน ทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
รู้ว่าท้องก็ชิ่ง พี่พิสูจน์มาแล้ว แล้วก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เรื่องเพศ คิดให้เยอะ มองให้ยาว
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดี บางแสน ทางเทศบาลเมืองแสนสุข ร่วมกับ Walking Street จัดงานประกวดวาดภาพ เพ้นลวดลายบนเสื้อและถ่ายภาพ ระดับเยาวชน นิสิต นักศึกษา บุคคลทั่วไป อายุไม่เกิน 25 ปี ในหัวข้อ เสน่ห์บางแสน ณ Walking Street ลานอเนกประสงค์แหลมแท่น ซึ่งการประกวดนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และเป็นการแสดงความสามารถของเยาวชน และบุคคลทั่วไป โดยมีนายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข เป็นผู้มอบรางวัล และโล่เกียรติบัตร มูลค่ารวมกว่า 100,000 บาท ซึ่งมีผู้เข้าประกวดมากมาย และมีผู้ได้รับรางวัล วาดภาพยอดเยี่ยม ได้แก่ นายเอกพงษ์ธนศรีในชื่อ วิถีชีวิตแสนสุข และรางวัลถ่ายภาพยอดเยี่ยม นายนิติพัฒน์ ลาภเกียรติกุล ในชื่อ หาดวอนยามเช้า อากาศเย็นลงฝากผู้ปกครองเอาใจใส่บุตรหลาน ป้องกันการระบาดโรคที่มาจากภัยหนาวในโรงเรียน ในช่วงฤดูหนาวนี้อุณหภูมิลดลงทำให้เด็กนักเรียนในชั้นอนุบาลมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคภัยต่างๆ อย่างโรคหวัดได้ ดังนั้นนายอาทิตย์ สังวรรณะ ผู้อำนวยการกองศึกษาเทศบาลเมืองแสนสุข และผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองแสนสุข ได้ฝากไปยังผู้ปกครองที่นำบุตรหลานมาเรียนที่ศูนย์แห่งนี้ว่า ควรจะเพิ่มการเอาใจใส่ดูแลบุตรหลานให้มากขึ้น เนื่องจากอากาศที่เย็นลง เด็กเล็กๆ มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆ ได้ อย่างไข้หวัดหรือปอดบวม และหากพบว่าบุตรหลานของท่านป่วย ให้รีบพาไปพบแพทย์ เพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของเชื้อโรคในโรงเรียนด้วย นายกแสนสุขจัดประชุมร่วมตำรวจจราจรจัดทางเดินวันเวถนนหาดวอนภา นายณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศบาลเมืองแสนสุขร่วมกับตำรวจจราจรนำโดยพันตำรวจโทอนุชาพงษ์เรืองรองรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแสนสุขและร้อยตำรวจเอกเสกสรรศรีเพลิดสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแสนสุขจัดประชุมวางแผนการจัดการจราจรเดินรถทางเดียวณห้องประชุมชั้น 4 เทศบาลเมืองแสนสุขหลังได้รับการร้องเรียนถึงปัญหาการจราจรติดขัดในช่วงวันหยุดยาวหรือเทศกาลต่างๆและจอดรถสองฝั่งบริเวณห้ามจอดและทำให้นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวเกิดความเบื่อหน่ายถึงเรื่องปัญหารถติดและไม่มีที่จอดรถโดยมีเทศกิจและผู้นำชุมชนต่างๆเข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังถึงปัญหาและการแสดงความคิดเห็นในเรื่องการจัดการเดินรถทางเดียวบริเวณถนนเลียบหาดวอนภาซึ่งทางนายกได้จัดทดลองใช้รถเดินทางเดียวตั้งแต่ถนนบางแสนล่างซอย 1 ถึงถนนบางแสนล่างซอย 14 โดยให้ถนนบางแสนล่างซอย 8 และซอยนาทีทิพย์รถวิ่งสวนทางได้ซึ่งจะเริ่มทยอยใช้โดยให้มีการทำเส้นแบ่งป้ายบอกทางและตำรวจจราจรคอยกำกับเส้นทางตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปซึ่งจะเป็นการช่วยลดปัญหาจราจรติดขัดและทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวโดยที่ไม่เกิดความเบื่อหน่ายอีกด้วยและจะทำให้การท่องเที่ยวของหาดวอนภาบางแสนจะได้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น นายณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนรุ่นอายุไม่เกิน 9 ปีครั้งที่ 5 ที่สนามโรงเรียนวัดตาล้อม ตำบลเหมือง อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี โดยมีนักฟุตบอลจากทีมโรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขรวม 10 โรงเรียนเข้าร่วมชิงชัย ซึ่งการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้ร่วมกับโรงเรียนต่างๆเพื่อเป็นการปูพื้นฐานนักกีฬายกระดับการแข่งขันฟุตบอลในเขตเทศบาลและเป็นการเพิ่มความสามัคคีระหว่างกลุ่มโรงเรียนภายในเขตเทศบาลโดยการแข่งขันจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 20-29 ธันวาคมนี้โดยแบ่งเป็นสายระหว่างสาย A และสาย B และผู้ชนะในลำดับที่ 1-4 จะได้รับเงินรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลจากเทศบาลเมืองแสนสุขและใบประกาศเกียรติคุณต่อมาที่อาคารโรงเรียนวัดตาลล้อมนายณรงค์ชัยคุณปลื้มยังได้เป็นเกียรติในการเปิดศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนตาลล้อมและศูนย์การเรียนรู้ชุมชนตาลล้อมเทศบาลเมืองแสนสุขซึ่งได้รับเงินอุดหนุนจากเทศบาลเมืองแสนสุขในการดำเนินโครงการดังกล่าวตามโครงการการบริการสาธารณสุขและอาสาสมัครสาธารณสุขซึ่งศูนย์แห่งนี้จะใช้จัดกิจกรรมการพัฒนาศักยภาพการบริหารด้านการสาธารณสุขและใช้เป็นที่ดำเนินงานของกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขเมืองแสนสุขต่อไป เทศบาลแสนสุขจัดโครงการเคลื่อนที่รับใช้ประชาชน เทศบาลเมืองแสนสุขจัดโครงการเทศบาลเคลื่อนที่ณลานอเนกประสงค์แหลมแท่นตำบลแสนสุขจังหวัดชลบุรีเพื่อเป็นการได้ใกล้ชิดกับประชาชนและช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆอาทิด้านการบริการสาธารณสุขด้านสังคมสงเคราะห์พัฒนาคุณภาพชีวิตโดยทางเทศบาลได้จัดให้มีการขายของโอท็อปและจัดร้านขายของต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้จับจ่ายซื้อของด้วยราคาอย่างเป็นธรรมพร้อมทั้งจัดการบริการดูแลประชาชนเช่นการตรวจสุขภาพตัดผมฟรีหรือการทำหมันสุนัขฟรีนอกจากนี้ทางเทศบาลยังจัดโครงการวันคนพิการสากลเทิดไท้องค์ราชันโดยมีนายณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขได้เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการและมอบอุปกรณ์รถเข็นไม้เท้าและที่นอนยางพารารวมกว่า200ชิ้นให้แก่คนพิการเพื่อเป็นการช่วยเหลือคนพิการที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้หรือขาดแคลนสิ่งของต่างๆได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผู้กำกับการชลบุรีร่วมกับนายกอบจ.และนายกเทศบาลเมืองแสนสุขจัดปล่อยขบวนแถวรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุจังหวัดชลบุรีร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องและกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2555 ณ บริเวณหน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเทศบาลเมืองแสนสุขอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีโดยมีนายธเนศ พินเมืองงามผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดงานและปล่อยขบวนรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุร่วมกับนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีและนายณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขซึ่งเนื่องจากช่วงเทศกาลปีใหม่ของทุกปีจะเป็นช่วงวันหยุดยาวประชาชนจะมีกิจกรรมการท่องเที่ยวและเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จึงมีการใช้รถและถนนเป็นจำนวนมากทำให้อุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าในช่วงปกติซึ่งทางรัฐบาลได้กำหนดให้ทุกจังหวัดจัดกิจกรรมรวม7วันเพื่อเป็นการลดจำนวนการเกิดอุบัติเหตุทางถนนผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บให้ลดลงโดยจะมีการตั้งด่านตรวจและหน่วยสนับสนุนบริการประชาชนเพื่ออำนวยความสะดวกการจราจรและเป็นการป้องกันอีกทางด้วย
และตอนนี้เวลาของรายการสวัสดีบางแสนก็ได้หมดลงแล้วค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ติดตามรับชมรายการของเราไม่ทัน ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่าสามารถเข้าไปชมย้อนหลังกันได้แล้ววันนี้ทาง www.chonburimedia.com ค่ะพี่แม็กกี้คะ
ครับผมรวมไปถึงผู้ชมนะครับที่มีเรื่องร้องเรียนนะครับคำแนะนำนะครับสามารถส่งมาได้นะครับที่
ค่ะ
SMS นะครับ 221300 ผ่านรายการสวัสดีบางแสนของน้องจูนนะครับ
ค่ะ
ง่ายๆครับเพียงแค่พิมพ์ TB ตามด้วยข้อความที่จะร้องเรียนพร้อมกับคำแนะนำนะครับ
ค่ะ
รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะครับนั่นก็คือฮอตไลน์สายด่วนครับ
ค่ะ
1132 กดยกหูมาพูดคุยเลย
ค่ะและก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะคะสำหรับช่องทางสุดท้ายค่ะสามารถกรอกข้อความลงทางด้านหลังของหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวแล้วก็ส่งกลับมาที่เทศบาลได้เลยค่ะอันว่าตอนนี้นะคะหมดหน้าที่ของเราทั้งสองคนแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล